วิธีทำให้หน้าเท่ากันด้วยการนวดและการออกกำลังกายบนใบหน้า คางเบี้ยว แก้มไม่เท่ากัน หน้าหย่อนคล้อยไม่เท่ากัน คิ้วตาไม่เท่ากัน วันนี้เรามีวิธีนวดหน้าและการออกกำลังกายบนใบหน้าแบบง่ายๆพื้นฐาน เพื่อปรับปรุงใบหน้าทั้งสองข้างให้เท่ากันมากขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 แก้ไขคางเบี้ยว กดนิ้วโป้งบริเวณนี้ อ้าปากขยับ 6 ครั้ง เลื่อนขึ้น 1 เซนติเมตร ขยับปาก 6 ครั้ง ทำให้ครบทั้ง 4 ตำแหน่ง ขั้นตอนที่ 2 ลดความหย่อนคล้อย ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้ง บีบผิวบริเวณปีกจมูกขึ้น ขยับปาก 6 ครั้ง บีบผิวบริเวณมุมปากขึ้น ขยับปาก 6 ครั้ง บีบผิวใต้ริมฝีปากขึ้น ขยับปาก 6 ครั้ง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ขั้นตอนที่ 3 แก้แก้มไม่เท่ากัน คลายกล้ามเนื้อแก้ม งอนิ้วชี้กดปีกจมูกเข้า 5 ครั้ง เลื่อนขึ้นขยับนิ้วเข้า 5 ครั้ง ทำให้ครบตามเส้นแนวตั้ง ขั้นตอนที่ 4 แก้คิ้วตกหรือตาตกที่ไม่เท่ากัน คลายกล้ามเนื้อคิ้วและหน้าผาก วางข้อนิ้วบนคิ้วและนวดวนๆไล่ไปจนถึงขมับ นวดที่หน้าผาก นวดวนๆออกด้านข้าง ทำให้ทั่ว เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ การคลายกล้ามเนื้อทั่วใบหน้าจะช่วยให้ใบหน้าของคุณขยับเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แต่ที่สำคัญคุณต้องลดพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ใบหน้าไม่เท่ากันด้วย เช่น การเคี้ยวอาหารก็ควรจะเคี้ยวอาหารสลับทั้งสองข้าง และไม่นอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่งเวลานอน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ